สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกหวยไทย LOTTO ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอสูตรวิ่งล่าง สอง ตัวนะครับประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สูตรนี้จะเข้ามาแล้วทั้งหมด สิบห้า งวดนะครับ สูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก หนึ่งสี่ นะครับ สูตรคำนวณได้ สี่ห้า นะครับผลรางวัลออก หนึ่งสี่ สี่เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรคำนวณได้ สามสี่ ผลรางวัลออก สี่ห้า นะครับ สี่เข้าหลักสิบ งวดต่อมาสูตรคำนวณได้ หกเจ็ด ผลรางวัลออก หนึ่งเจ็ด นะครับ เจ็ดเข้าหลักหน่วย งวดต่อมานะครับสูตรคำนวณได้ แปดเก้า ตัวล่างออก สองเก้า นะครับ เก้าเข้าหลักหน่วย งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้ เก้าศูนย์ ผลรางวัลออก เจ็ดศูนย์ นะครับ ศูนย์เข้าหลักหน่วย งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้ แปดเก้า ผลรางวัลออก หกเก้า เก้าเข้าหลักหน่วย งวดต่อมานะครับ หนึ่งสอง สองตัวล่างออก สองสาม ครับ สองเข้าหลักสิบ งวดที่แปดนะครับ สูตรได้ แปดเก้า สองตัวล่างออก เจ็ดเก้า นะครับ เก้าเข้าหลักหน่วย งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้ เก้าศูนย์ ผลรางวัลออก เก้าศูนย์ นะครับ มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ วันที่สิบนะครับ สูตรคำนวณได้ เจ็ดแปด ผลรางวัลออก แปดสาม นะครับ แปดมาหลักสิบ งวดต่อมาสูตรคำนวณได้ สองสาม ผลรางวัลออก สามแปด แปดมาหลักสิบ งวดต่อมาสูตรได้ แปดเก้า ผลรางวัลออก เก้าห้า เก้าเข้าหลักสิบ งวดต่อมา คำนวณได้ สี่ห้า นะครับ ผลรางวัลออก ห้าเจ็ด งวดต่อมาได้ หนึ่งสอง นะครับ ผลรางวัลออก แปดสอง งวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้ แปดเก้า นะครับ ผลรางวัลออก แปดสาม นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วหนึ่งงวดนะครับ คืองวดนี้นะครับ แต่ว่า ไม่ได้นำมาลงนะครับ สูตรมันมีเยอะนะครับ เลือกไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกนะครับ เราไปดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้กันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหมื่นสองครั้ง บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง แล้วบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกได้ห้าคงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับแล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองนะครับ เราจะบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับสามบวกสามเป็นหก เราก็จะได้หกนะครับ บวกหก บวกเก้า บวกสอง บวกหก บวกสอง บวกห้าคงที่นะครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าคงที่นะครับเป็นสามสิบหกนะครับ เด่นตัวที่หนึ่งเราได้หกนะครับหกบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขวิ่งล่างประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ สำหรับงวดนี้ครับเราจะเน้นไปที่หกนะครับ เพราะว่าเด่นสี่ตัวเรามีนะครับสี่ ห้า หกนะครับ ชนที่เลขหกนะครับ สำหรับสูตรวิ่งละสองตัวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่นำเสนอให้เพื่อนๆสมาชิกได้พิจารณากันนะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับสำหรับ คนที่ชื่นชอบสูตรการคำนวณของทางช่องเรานะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก่อนจบคลิปนะครับเรามีเด่น ก็จะจับให้อย่างนี้นะครับ หกศูนย์นะครับ หกหนึ่งนะครับ หกสอง แล้วก็หกสามนะครับ เด่นสี่ตัวเรามีศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับถ้าหกมานะครับ อาจจะได้แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ